คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเนื้อหาภายในของเรื่องทั้งหมด ใครที่ไม่อยากโดน spoil แนะนำว่าอย่าเปิดดูนะครับ และถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีเราเอสปาดาทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมลัน LasNoChes นะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่าเทียฮาริเบลนั่นเองนะครับก็เป็นเอสปาดาหมายเลขสามนะครับผมวันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวละครตัวนี้กันนะฮะและก่อนจะไปรับชมเราก็แจ้งข่าวกันก่อนเลยนะฮะตอนนี้นะครับทางช่องเรานะครับผม LNC LasNoChes นะผมเปิดให้สนับสนุน donate แล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนการ spoil ของเรานะครับผมสามารถสนับสนุนได้สองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะผมทางธนาคารกสิกรไทยนะฮะเลขบัญชี สาม หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับชื่อบัญชีอลันโทสนอนะครับผมส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมทาง True Money Wallet นะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับชื่อบัญชีก็อารันโทสนอเหมือนกันนะฮะโอเคแล้วหากคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยฮาริเบลนะครับผมหรือว่าชื่อเต็มๆนะฮะเทสเอสปาดาเทียฮาริเบลนะครับก็เป็นเอสปาดาที่ได้รับหมายเลขสามจากไอเซนนะฮะโดยนิสัยส่วนตัวของฮาริเบลเนี่ยผมคือเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงเงียบๆนะครับและฮาริเบลเนี่ยยังมีนิสัยนะครับผมในการชอบช่วยเหลืออารันคาที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วยนะฮะเพราะเขาคิดว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถเป็นใหญ่แล้วก็สามารถแข็งแกร่งได้นะครับผู้หญิงไม่ใช่เพศที่อ่อนแอนะครับไม่ใช่เพศที่ให้ตัวผู้มารังแกได้เรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นนิสัยส่วนตัวของฮาริเบลนะฮะซึ่งฮาริเบลเนี่ยผมเขาได้มีอารันคาฟาเชียนอยู่สามตนนะครับทั้งสามตนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยนะฮะโดยตัวแรกนะครับผมมีชื่อว่าอาปาสนะครับตัวที่สองเนี่ยผมมีชื่อว่าซุนซุนนะฮะและตัวที่สามตัวสุดท้ายเนี่ยผมมีชื่อว่ามิลเลอร์โรสนะครับโดยฟาเชียนทั้งสามตนนี้เนี่ยผมล้วนเคยมีอดีตร่วมกันกับฮาริเบลมาแล้วนะก่อนที่จะมาเป็นขั้นวัสโทเดนะครับงั้นเรามาเริ่มดูอดีตของฮาริเบลกันหน่อยดีกว่านะครับผมมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมในฮูเฮกุมุนโดนะฮะมีอาชูกัสเพศเมียตัวหนึ่งเนี่ยผมกำลังถูกอาชูกัสเพศผู้เนี่ยไล่ต้อนอยู่นะครับซึ่งไออาชูกัสเพศผู้นี้เนี่ยผมจะมาจับอาชูกัสเพศเมียตัวนี้กินนะฮะโดยอาชูกัสเพศเมียตัวนี้นะผมมีชื่อว่าอาปาสนะครับอาปาสเนี่ยได้พ่นเซโร่เนี่ยผมใส่อาชูกัสเพศผู้ตัวนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเซโร่ของอาปาสเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะครับผมในตอนนั้นอาปาสคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องถูกกินแล้วแน่ๆนะฮะแต่ว่าในขณะนั้นเองนะครับก็ได้มีอาชูกัสเพศเมียอีกตัวหนึ่งโผล่มาพอดีนะครับผมซึ่งอาชูกัสตัวนี้นะผมรูปร่างคล้ายขั้นวาสโทเดมากเลยนะครับโดยอาชูกัสเพศเมียตัวนี้นะผมมีชื่อว่าฮาริเบลนะฮะซึ่งในตอนนั้นอาชูกัสเพศผู้นะผมก็คิดจะฆ่าฮาริเบลด้วยนะฮะแต่ปรากฏว่าฮาริเบลนะครับผมใช้พลังของตัวเองนะครับฟันไปทีเดียวนะผมสามารถกำจัดอาชูกัสเพศผู้ตัวนี้ได้แล้วนะฮะถือว่าเป็นพลังที่มหาศาลอย่างมากเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นอาปาก็ตกใจอย่างมากเลยนะครับผมว่าทำไมฮาริเบลมีพลังขนาดนี้นะฮะและในตอนนั้นอาปาก็คิดด้วยนะผมว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้นะครับแต่ปรากฏว่าฮาริเบลเนี่ยไม่ทำนะครับผมฮาริเบลเนี่ยเหมือนจะมาช่วยอาปาสนะฮะและจากนั้นฮาริเบลก็ได้บอกให้อาปาสเนี่ยตามมานะครับเขาจะพาไปยังที่พักของฮาริเบลนะครับแล้วก็ไปเจอพรรคพวกตัวเมียเหมือนกันด้วยนะครับผมและจากนั้นอาปาสก็ตามฮาริเบลมานะฮะ และเมื่ออาปาร์ตนะครับผมตามฮาริเบลมาถึงฐานทัพเรียบร้อยนะครับก็ได้พบกับอาชูกัสเพศเมียอีกสองตนนะครับผมซึ่งมีชื่อว่ามิลาโรสและก็ซุนซุนนะฮะโดยทั้งสองตนนี้นะผมล้วนเป็นผู้ติดตามของฮาริเบลนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยอาปาร์ตจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะเขาเนี่ยไม่อยากเป็นผู้ติดตามของฮาริเบลนะครับผมและเขาก็ได้บอกนะผมว่าขอบคุณที่มาช่วยนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขอให้ช่วยนะครับซึ่งมิลาโรสและซุนซุนพอได้ยินอย่างนั้นก็เกิดอาการโกรธกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฮาริเบลเนี่ยอุตส่าห์ไปช่วยนะผมแล้วกลับมาพูดอย่างนี้อีกนะฮะซึ่งฮาริเบลก็ได้ให้เหตุผลนะครับผมที่ช่วยเนี่ยก็เพราะว่าอยากช่วยนะครับเพราะว่าเป็นเพศเมียเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดการเสียสละเกิดขึ้นด้วยนะครับผมและพออาปาร์ตฟังไปฟังมานะผมก็เหมือนจะเข้าใจแล้วนะฮะและในที่สุดอาปาร์ตก็ยอมเข้าร่วมทัพด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นผู้ติดตามฮาริเบลเหมือนกันนะฮะและจากนั้นนะครับผมอาปาร์ตนะครับก็เข้าร่วมแก๊งฮาริเบลนะฮะแล้วก็พากันกำจัดฮอลโลนะผมรวมถึงพวกอาชูกัสตัวผู้ด้วยนะครับซึ่งฮาริเบลนะครับในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นผู้นำนะฮะฮาริเบลได้บอกกับอาปาซุนซุนแล้วก็มิลเลอร์โรสนะครับว่าถ้าเกิดทั้งสามคนนี้ยังติดตามเขาเนี่ยตัวฮาริเบลเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครต้องเสียสละแน่นอนนะครับถ้าเกิดมีศัตรูที่แข็งแกร่งเนี่ยแล้วคนคนเดียวไม่สามารถสู้ได้นะครับก็ต้องช่วยกันสู้ทั้งสี่คนนะครับผมจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเสียสละแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นวาจาของฮาริเบลนะครับผู้ซึ่งเป็นผู้นำนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่รักพวกพ้องอย่างมากเลยนะครับผมและต่อมานะครับบารากันลูเซนเบิร์กเนี่ยผมผู้เป็นราชาแห่งฮูเอกุมุนโดนะตอนนั้นนะฮะก็ได้ยกทัพเหล่าฮอลโลนะผมมาเพื่อคุยกับฮาริเบลนะฮะโดยบารากันนะผมได้มายื่นข้อเสนออยู่สองข้อนะครับข้อแรกนะครับผมคือถ้าฮาริเบลอยากจะมีชีวิตอยู่นะฮะต้องมาเป็นลูกน้องบารากันนะครับผมแล้วก็ทำงานรับใช้บารากันนะฮะส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับผมส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็คือให้ฮาริเบลเนี่ยออกไปให้พ้นพ้นหน้านะผมอย่ามาให้บารากันเห็นนะครับแต่ว่าบารากันได้บอกนะผมว่าภายใน LasNoChes หรือภายในฮูเฮกุมุนโดแห่งนี้นะครับไม่มีที่ที่เขามองไม่เห็นนะครับผมก็เท่ากับว่าทางเลือกของฮาริเบลเนี่ยก็คือได้แค่ข้อแรกเท่านั้นนะฮะหรือถ้าไม่เลือกข้อแรกเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือตายนะครับปรากฏว่าฮาริเบลเนี่ยไม่ยอมเลือกสักข้อเลยนะครับผมและต่อมานะครับผมก็ได้มีลูกน้องบารากันตัวหนึ่งนะครับไปทำท่ากวนตีนใส่ฮาริเบลนะครับผมซึ่งก็ทำให้ฮาริเบลเนี่ยฟันแสกหน้าเขาไปเลยนะฮะทำให้หน้าของฮอลโลตัวนั้นเนี่ยมีแผลกันเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นพวกฮาริเบลก็ได้หายตัวไปนะครับและบารากันก็ได้บอกนะผมว่าให้ปล่อยไปก่อนนะฮะและถ้าเกิดคราวหน้าเขาเจอฮาริเบลอีกเนี่ยคราวต่อไปเนี่ยฮาริเบลจะต้องถูกจัดการแน่นอนครับจากนั้นนะครับผมไอเซนโทเซนและก็งีเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาที่ฮูเฮกุมุนโดนะครับและต่อมานะครับผมก็ได้มีอารันคาตัวหนึ่งนะผมเข้ามาจู่โจมที่พักของพวกฮาริเบลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮาริเบลไม่อยู่นะฮะพวกอาปาร์ตเนี่ยกำลังจะถูกเล่นงานนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเองนะผมฮาริเบลก็ได้โผล่มาช่วยพวกนี้ทันเวลาพอดีนะครับซึ่งฮาริเบลเนี่ยตกใจพลังของไอ้เจ้าตัวนี้มากเลยนะครับเพราะเป็นพลังที่มหาศาลเลยนะผมเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นขั้นวาสโคเด้แล้วนะครับแม้แต่ฮาริเบลเองเนี่ยผมยังไม่สามารถสู้มันได้เลยนะฮะและจากนั้นฮาริเบลก็ได้บอกนะผมว่าให้พวกอาปาร์ตเนี่ยถอยไปก่อนนะครับส่วนตัวเขาเนี่ยจะสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้เองนะครับผมและในที่สุดนะครับผมฮาริเบลก็ได้รู้นะฮะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็คือตัวเดียวกันนะครับผมที่เป็นลูกน้องของบารากันที่โดนฮาริเบลฟันแสกหน้าไปนะครับมันเนี่ยกลับมาล้างแค้นฮาริเบลนะครับผมพร้อมกับพลังที่เหนือกว่าตอนนั้นอย่างมากเลยนะฮะและจากนั้นอาปาร์มิลาโลแล้วก็ซุนซุนเนี่ยผมก็ได้หนีออกมานะครับซึ่งในขณะที่หนีเนี่ยเขาก็คิดได้นะครับผมเพราะว่าฮาริเบลเคยพูดไว้นะฮะว่าจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมเสียสละนะครับถ้าเกิดศัตรูแข็งแกร่งเนี่ยแล้วคนเดียวไม่สามารถคว่ำได้เนี่ยก็ต้องช่วยกันคว่ำทั้งสี่คนนะครับเมื่อทั้งสามคนคิดอย่างนี้นะผมทั้งสามคนจึงกลับไปช่วยฮาริเบลนะครับและจากนั้นก็เป็นสามคนนี้นะผมที่ต่อสู้กับไอ้เจ้าอารันคาตัวนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าถึงจะเป็นสามคนนี้ลุมหนึ่งนะครับก็ยังไม่สามารถทำอะไรอารันคาตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็โดนเล่นงานกลับซะยับเลยนะฮะจากนั้นฮาริเบลก็ทนไม่ไหวนะผมเห็นลูกน้องตัวเองถูกเล่นงานนะครับเขาเนี่ยผมก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายเนี่ยผมเข้าต่อสู้กับอารันคาตัวนี้นะฮะแต่ดูเหมือนพลังเฮือกสุดท้ายของฮาริเบลนะผมจะไม่พอสู้กับอารันคาตัวนี้นะครับฮาริเบลเนี่ยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับผมแล้วก็สู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยนะฮะและในที่สุดเนี่ยผมฮาริเบลก็กำลังจะโดนฆ่าแล้วนะฮะและในขณะที่ฮาริเบลกำลังจะโดนฆ่าเนี่ยไอเซนซาสึเกะก็ได้โผล่มาช่วยไว้นะครับผมและจากนั้นก็เป็นไอเซนนะผมที่ปลิดชีพไปเจ้าอารันคาตัวนี้นะครับซึ่งไอเซนก็ได้บอกกับฮาริเบลนะผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้พลังอารันคาแก่เจ้าอารันคาตัวนี้เองนะครับและจากนั้นไอเซนนะครับผมก็ชวนฮาริเบลเนี่ยมาเป็นพรรคพวกนะฮะไอเซนได้บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดมาเป็นพรรคพวกด้วยกันเนี่ยจะไม่มีใครต้องเสียสละแน่นอนครับผมและจากนั้นฮาริเบลก็ตอบรับข้อตกลงนะครับและก็เข้าร่วมพรรคพวกกับไอเซนนะครับผมและจากนั้นนะครับผมในตอนที่ไอเซนเนี่ยผมมาบุกเมืองคาราคุระนะครับฮาริเบลเนี่ยผมก็ได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือเป็นกำลังหลักของไอเซนเลยนะครับผมในการจัดการกับพวกยมทูตนะฮะโดยฮาริเบลนะครับผมต้องปะทะกับฮิสึกายะโทชิโร่นะครับหัวหน้าหน่วยที่สิบแห่งโซโซไซตี้นะฮะส่วนฟาเชียนของฮาริเบลเนี่ยได้ต่อสู้กับมัตสึโมโตะรางิคุนะครับซึ่งในตอนแรกนะผมเหล่าฟาเชียนของฮาริเบลนะฮะสามารถจัดการมัตสึโมโตะได้อย่างสบายเลยนะครับเพราะว่าเป็นการแบบสามรุมหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นเองนะฮะรองหัวหน้าหน่วยที่ห้านะพี่นาโมริเนี่ยผมก็ได้มาช่วยมัตสึโมโตะต่อสู้กับสามคนนี้นะฮะปรากฏว่าต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาเนี่ยเหล่าฟาเชียนทั้งสามตนของฮาริเบลนะครับผมก็ได้ใช้สัตว์เลี้ยงนะฮะออกมาต่อสู้แทนนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงนี้นะครับผมมีชื่อว่าอายอนนะฮะโดยอายอนนะผมเกิดขึ้นมาจากอวัยวะต่างๆของเหล่าฟาเชียนทั้งสามตนนี้นะครับเรียกได้ว่าอวัยวะของสามตนนี้นะผมทำให้เกิดอายอนขึ้นมานะฮะปรากฏว่าอายอนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับสามารถเล่นงานมัตสึโมโตะรางิคุเนี่ยผมแล้วก็ฮินาโมริอย่างสบายเลยนะฮะและตอนนั้นพวกฮิซากิชูเฮก็ได้มาช่วยนะผมแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรอายอนได้เลยนะครับและในที่สุดนะครับผมหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะฮะยามาโมโตะเกนริวไซนะผมก็ต้องมาช่วยพวกนี้นะครับและแน่นอนครับผมพลังมหาศาลของยามาโมโตะเกนริวไซนะสามารถกำจัดอายอนได้อย่างง่ายดายนะฮะซึ่งในตอนนั้นอาปามิลโลและซุนซุนเนี่ยผมก็ได้โกรธอย่างมากเลยนะครับที่มาทำลายสัตว์เลี้ยงของเขานะฮะทั้งสามคนนี้นะผมจึงได้เข้าต่อสู้กับยามาโมโตะเกนริวไซนะครับแต่ว่าเกนริวไซได้บอกนะผมว่านับถือในหัวใจพวกเขานะครับถึงแม้ร่างกายจะขาดอวัยวะไปนะผมแต่ก็สู้กับศัตรูอย่างไม่ลังเลเลยนะฮะยามาโมโตะเกนริวไซจึงไม่ได้ใช้ท่าใหญ่อะไรมากนะครับเขาเนี่ยใช้ใช้เพลิงโลกันนะผมในการเผาทั้งสามคนนี้นะฮะจากนั้นทั้งซุนซุนมิลาโลแล้วก็อาปาร์ตเนี่ยก็โดนไฟของริวจินจากาเผานะผมจนไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วนะครับและตัดมาดูการต่อสู้ของฮิสึกายะแล้วก็ฮาริเบลต่อนะครับผมซึ่งบอฮาริเบลนะครับเห็นฟาเชียนทั้งสามตนของตัวเองถูกเล่นงานนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการโกรธอย่างมากเลยนะครับและจากนั้นฮาริเบลนะครับผมก็เริ่มเอาพลังที่แท้จริงออกมาใช้นะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับผมฮิสึกายะเนี่ยต้องบังไคกันเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดไม่บังไคเนี่ยไม่สามารถสู้ฮาริเบลในตอนนี้ได้แน่นอนนะครับผมและจากนั้นการต่อสู้อย่างดุเดือดก็เริ่มขึ้นนะฮะและพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับฮาริเบลนะครับผมก็ได้เอาพลังที่แท้จริงออกมาใช้นะครับผมเขาก็ได้ปลดปล่อยดาบนะฮะกลายเป็นร่าง Resurrection นะครับซึ่งการโจมตีครั้งเดียวของฮาริเบลในสภาพปลดปล่อยนะครับผมสามารถตัดแขนฮิสึกายะได้เลยนะฮะแต่ปรากฏว่าฮิสึกายะที่โดนตัดแขนไปเนี่ยนั้นไม่ใช่ฮิสึกายะตัวจริงนะครับเป็นฮิสึกายะในร่างน้ำแข็งนะครับผมและจากนั้นก็เกิดการปะทะกันนะฮะในสภาพพลังที่แท้จริงนะครับและพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับก็เหมือนฮิสึกายะเนี่ยจะสามารถต่อสู้ไปด้วยแล้วก็เตรียมท่าใหม่ไปด้วยนะฮะและพอเตรียมท่าใหม่สำเร็จนะครับผมฮิสึกายะก็ได้ใช้เลยนะครับโดยท่านี้นะผมมีชื่อว่าเฮียวเทนเฮียกโซนะครับผม เป็นการทำให้ละอองน้ำแข็งนะผมร่วงลงมาจากฟ้านะฮะและทุกสิ่งนะผมที่โดนละอองน้ำแข็งนี้เข้าไปนะฮะจะก่อตัวเป็นน้ำแข็งครับซึ่งฮาริเบลเนี่ยผมก็โดนละอองน้ำแข็งนี้เป็นเต็มๆเลยนะฮะและทั่วร่างกายฮาริเบลนะผมก็ถูกแช่แข็งจนได้นะฮะซึ่งก็ถือว่าใช้ได้สำเร็จนะครับผมสำหรับท่านี้ของฮิสึกายะนะครับสามารถจับฮาริเบลได้อยู่หมัดเลยนะครับผมและจากนั้นเนี่ยตัวแม่ของเมนนอสแล้วก็วันเดอร์ไวท์นะผมอารันคาหน้าใหม่นะครับก็ได้โผล่มาด้วยนะฮะและพอวันเดอร์ไวท์โผล่มาเนี่ยเขาก็ได้ส่งเสียงกรี๊ดนะครับซึ่งเสียงกรี๊ดของวันเดอร์ไวท์นะผมทำให้น้ำแข็งที่จับตัวฮาริเบลอยู่นะฮะเกิดอาการแตกสลายนะครับและจากนั้นฮาริเบลก็สามารถหลุดมาจากน้ำแข็งของฮิสึกายะได้สำเร็จนะครับผมและดูเหมือนฮาริเบลที่ออกมานะครับก็จะมาต่อสู้กับฮิสึกายะอีกรอบนะครับผมแต่ว่าคราวนี้นะผมได้มีสองไวเซอร์สามนะผมมาช่วยฮิสึกายะสู้กับฮาริเบลด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือลิซ่าและก็ฮิโยรินะครับผมโดยทั้งสองคนนี้นะฮะก็เข้าร่วมต่อสู้กับฮาริเบลด้วยนะครับแต่ว่าพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับในตอนนั้นเนี่ยเอสปาด้าตัวอื่นเนี่ยผมตายกันหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาร์คหรือบาลากันนะฮะเหลือแค่ฮาริเบลตัวเดียวนะครับไอเซนเนี่ยเลยได้เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้นะครับผมซึ่งตอนแรกคิดว่าจะมาช่วยฮาริเบลแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับไอเซนเนี่ยได้เข้ามาฟันฮาริเบลนะฮะจากนั้นฮาริเบลก็สวนกลับนะครับผมแต่ไม่สามารถทำอะไรไอเซนได้เลยนะครับและจากนั้นไอเซนก็ฟันฮาริเบลอีกรอบนะผมจนร่วงตกจากฟ้ากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งหลายคนก็คงคิดว่าฮาริเบลเนี่ยบทคงจบแค่นี้นะครับผมคงโดนไอเซนฆ่านะฮะแต่จริงๆแล้วเธอยังไม่ตายนะครับฮาริเบลเนี่ยได้โผล่มาอีกเนี่ยผมในภาคสงครามเลือดพันปีนะหรือว่าภาคควินซี่นะครับโดยหลังจากจบภาคไอเซนนะครับผมฮาริเบลนะฮะก็ได้เป็นราชินีแห่งฮูเฮกุมุนโดนะครับแล้วก็คอยปกครองฮูเฮกุมุนโดนะครับผมซึ่งในภาคควินซี่นะครับผมก็มีเหล่าควินซี่นะบุกมาที่ฮูเฮกุมุนโดนะฮะฮาริเบลเนี่ยก็ต้องเข้าต่อสู้กับพวกควินซี่นะครับผมแต่ดูเหมือนฮาริเบลเนี่ยจะไม่สามารถต่อสู้พวกควินซี่ได้เลยนะครับจึงทำให้ฮาริเบลเนี่ยถูกจับนะครับผมแล้วก็ถูกขังไว้ใน LasNoChes นะฮะ โดยเรามาเริ่มท่าไม้ตายต่างๆนะผมก่อนที่ฮาริเบลจะปลดปล่อยดาบกันหน่อยดีกว่านะครับโดยในร่างนี้นะผมท่าส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีทางกายภาพเป็นหลักนะครับแต่ว่าฮาริเบลเนี่ยจะมีท่าหนึ่งนะผมที่ใช้บ่อยอย่างมากเลยนะฮะเป็นท่าที่มีชื่อว่าออร่าอาชูนั่นเองนะครับโดยท่านี้นะผมจะเป็นการรวบรวมคลื่นแสงไว้ที่ดาบนะครับผมและสามารถปล่อยออกไปได้นะครับหรือว่าจะไม่ปล่อยคลื่นแสงนี้ออกไปก็ได้นะผมจะสะสมพลังไว้ที่ดาบนะครับเพื่อเพิ่มอานุภาพในการฟันและการโจมตีนั่นเองนะครับผมก็จะออกแนวคล้ายๆกับเทสึกะเทนโชของอิจิโกะในสภาพบังไคนะฮะและเรามาดูสภาพปลดปล่อยของฮาริเบลกันบ้างนะครับคำปลดปล่อยดาบของฮาริเบลนะผมก็คือจงจู่โจมทิบูรอนนะครับโดยทิบูรอนนะครับผมมีความหมายในภาษาสเปนว่าฝูงฉลามนั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าร่าง Resurrection ของฮาริเบลนะผมไม่ค่อยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าที่แขนนะผมจะเป็นดาบฉลามขนาดใหญ่นะครับและขานะผมก็จะมีความคล้ายกับฉลามมากขึ้นนะฮะโดยพลังของฮาริเบลในสภาพปลดปล่อยนะครับผมคือฮาริเบลเนี่ยสามารถควบคุมกระแสน้ำได้นะครับสามารถใช้น้ำในการโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับผมซึ่งท่าที่ใช้นั้นผมท่าแรกเนี้ยมีชื่อว่าคาสเคด้านะครับโดยท่านี้นะผมฮาริเบลนะผมจะสามารถทำน้ำตกขนาดใหญ่นะฮะซึ่งเป็นน้ำที่มีปริมาณมหาศาลเลยนะผมสามารถครอบตึกได้หลายตึกเลยนะฮะและท่าต่อไปนะครับผมมีชื่อว่าลาโกต้านะครับโดยท่านี้นะผมฮาริเบลนะจะสามารถควบแน่นปริมาณน้ำรอบๆใบมีดของเธอนะครับและจากนั้นจะยิงเป็นกระสุนน้ำนะครับผมซึ่งมีลักษณะคล้ายกับฟันฉลามนะฮะและนอกจากนี้เธอยังสามารถยิงได้หลายครั้งติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับและกระสุนน้ำนี้เนี่ยผมมีพลังมหาศาลเลยนะฮะสามารถทำลายตึกสูงได้อย่างง่ายดายเลยนะครับและท่าสุดท้ายนะผมมีชื่อว่าฮีวินโดนะครับโดยท่านี้เนี่ยผมฮาริเบลนะสามารถเปลี่ยนน้ำแข็งนะผมกลายเป็นน้ำนะครับแล้วก็ใช้น้ำนี้เนี่ยผมในการโจมตีโต้กลับศัตรูได้นะฮะ และต่อมาเรามาดูที่ซีโร่กันบ้างนะครับ โดยซีโร่ของฮาริเบลนะผมมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะฮะ ในตอนปลดปล่อยเนี่ยเวลาเขาจะใช้ซีโร่นะครับฮาริเบลนะครับผมจะรวบรวมพลังซีโร่ไว้ที่ดาบของตัวเองนะฮะ แล้วก็สะบัดแกว่งดาบนั้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งซีโร่เนี่ยผมก็จะออกมาตอนที่ฮาริเบลสะบัดดาบนะฮะ และซีโร่ที่ออกมาเนี่ยก็ถือเป็นซีโร่ที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีทั้งพละกำลังในการทำลายนะผมแล้วก็มีความเร็วอย่างมากเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับผมแล้วก็ประวัติการเดินทางนะฮะของเอสปาดาเทียฮาริเบลนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับตัวฮาริเบลนะครับผมบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นผู้หญิงนะฮะแต่เธอเป็นเอสปาดาที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับ และก็ท่านใดนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราเปิดให้สนับสนุนแล้วนะฮะโดยช่องทางแรกนะผมชื่อบัญชีอรันโทสนอนะครับผมธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี สาม หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับก็ตามที่คุณกำลังเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมทาง True Money Wallet นะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ทางสองช่องทางนี้เลยนะครับผมสามารถสนับสนุนกี่บาทก็ได้นะครับไม่ว่าจะกี่บาทเนี่ยเราก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่สนับสนุนนะฮะและเราก็สัญญานะผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะฮะและก่อนจากกันไปนะครับผมเราขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าบางครั้งเราต้องยอมสละบางสิ่งเพื่อให้ได้บางสิ่งที่ดีกว่ารักษาตัวกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ